มาดูหนึ่งวันของพี่โด้กันค่ะ ว่าแต่ละวันพี่โด้ทำอะไรบ้าง
โอ้ยพี่ตื่นแล้วพี่ยังไม่อยากลุกเลยอ่ะ อ้วนตื่นยังอ่ะ
อ้วนก็ตื่นแล้วพี่โด้
โอ้ยพี่นอนต่อได้ไหมอ่ะ
พี่โด้ตื่นเถอะหนูออกไม่ได้
โอ้ยพี่ขี้เกียจ
อ้อยพูดอะไรกันน่ะเมื่อไหร่จะตื่นกันนักทีอยากออกไปข้างนอกแล้วอ่ะ โอ้ยเบื่อจัง แม่จ๋าเปิดตู้ให้หนูหน่อยไปอ้วนออกไปลูกออกไปออกไป
โอ้พี่ขี้เกียจลุกแต่พี่หิวอ่ะ
โอ้ยไปแล้วนะไปแล้วนะขี้เกียจรอแล้วพี่โด้ช้า
โอ้พี่หิวอ่ะพี่หิวขอข้าวพี่หน่อยโอ้ข้าวพี่หมดแล้วพี่ขอกินข้าวก่อนเนาะ โอ้ตื่นขึ้นมาก็หิวเลยอ่ะวิถีคนหล่อจริงๆอ่ะงอมงอมงอมโอ้ข้าวติดคอพี่กินน้ำแป๊บเนาะ โอ้น้ำเย็นชื่นใจจังไปเถอะพี่พร้อมแล้วโอ้เช็ดปากแป๊บหนึ่งปากเปียกน้ำ ไปเร็วไปพี่อยากเดินแล้วกินอิ่มแล้วพี่ก็จะไปเดินเล่นนะเร็วซ้ายขวาซ้ายเอ้าซ้ายขวาซ้ายเอ้าตามพี่มาเร็วเร็วพี่อยากเดินแล้ว เร็วเร็วเร็วอุ้ยยืดเส้นยืดสายหน่อย
พี่โดเร็วๆพี่โดออกไป
อู้มาเร็วปะเราไปเดินเล่นกันเถอะอ้วนมาเร็ว
พี่โดเดินช้าเร็วๆพี่โด หนูนำไปก่อนนะพี่โด
โอ้ยพี่ก็เดินตามภาษาพี่อ่ะอ้วนรีบเองอ่ะอ้วนจะไปไหนอ่ะ มาเร็วๆ
โอ้ยพี่ไม่รอเลยอ่ะหนูตามไม่ทัน
โอ้ดิ๊กไปไหนก็ไปไปดิ๊กโอ้โอ้พี่ฉี่แป๊บเนาะพี่ปวดฉี่ออกจากบ้านมาพี่ว่าแล้วพี่ลืมอะไรพี่ลืมฉี่นี่เอง โอ้นี่มันสมุนไพรอะไรเนี่ยพี่ขอกินหน่อยเนาะเผื่อพี่จะขับถ่ายคล่องพี่กินไว้ก่อน มาเร็วๆเรามาเดินเทศบาลกันเผื่อเราจะอู้ยพี่ไม่ไหวแล้วอ่ะพี่ไม่ไหวแล้วพี่ขอปุ้งปุ้งก่อนเนาะอุ้ยอย่าถ่ายพี่ได้ไหมอ่ะพี่เขินพี่อึ้มไม่ออกอ้าวเซเว่น โอ้นี่อะไรอ่ะขัดฟันได้เปล่าอ่ะโอ้พี่ขอมาขัดฟันหน่อยเนาะโอ้ โอ้ยมาแย่งพี่โอ้สมุนไพรรอบรั้วอีกแล้วว่ะผักสวนครัวรั้วกินได้ปะเนี่ยโอ้ มาเยอะจังโอ้ยอะไรอ่ะมะนาวปะเนี่ยโอ้พี่ขอหน่อยโอ้ยโยนมะนาวมาให้พี่แล้ว อืม มะนาวมาแล้วมะนาวมาแล้วโอ้ โอ้วันนี้สนุกจังเลยอ่ะเข้าบ้านได้ยังอ่ะ ว่าแต่ใจหนึ่งพี่ก็ยังไม่อยากเข้าเลยนะแต่แดดมันก็เริ่มร้อนแล้วอ่ะพี่เข้าบ้านก่อนแล้วกัน โอ้ยเปิดแอร์ยังเนี่ยพี่ร้อนโอ้นอนเงียบดีกว่า โอ้หลับแล้วหลับอีกหลับแล้วหลับอีก พลิกซ้ายพลิกขวาอู้อ้วนมานอนข้างพี่อีกแล้วอย่ากลนะพี่หนวกหูแล้วก็นอน แล้วพี่ก็นอน อู้ตื่นมาทำแผลให้พี่เหรอ อู้เมื่อไหร่แผลพี่จะหายอ่ะพี่เบื่อจังเลยอ่ะพี่เป็นคนหล่อที่หล่อไม่สุดเลยอ่ะ โอ้ยนอนไปพี่โด โอ้ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้วอ่ะโอ้ยเป็นพี่นี่มันสบายจริงๆเลยอ่ะถึงเวลาอาหารก็มีคนหาอาหารมาให้พี่อ่ะ โอ้งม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  โอ้อร่อยจังเลยอ่ะอ้าวถึงเวลาเดินตอนเย็นอีกแล้วไปยังอ่ะไปได้ยัง โอ้พี่อยากไปแล้วเอาเร็วๆ โอ้ยสมาชิกพร้อมแล้วเร็วๆเร็วๆโอ้พี่โด้ช้าอยู่คนเดียวเลยอ่ะ โอ้พี่มาแล้วพี่สุดท้ายอ้าวเซเว่นมาเมื่อไหร่เนี่ย เซเว่นอุ้ยดมหน่อยดิอุ้ยมีกลิ่นแปลกๆนะไปแล้วพี่ไปหาที่เช็คอินก่อนนะพี่ล่วงหน้าไปก่อนนะอู้ โอ้วันนี้อากาศดีจังเลยอ่ะได้มาเดินตอนเย็นแบบว่าอากาศไม่ร้อนแล้วอ่ะ โอ้ ยเหนื่อยจัง กลับมากินน้ำแล้ว สดชื่นมากเลยอ่ะวันวันหนึ่ง เข้าห้องนอนแล้วโอ้ย ได้เวลาเปิดแอร์ห้องเย็นฉ่ำแล้วทุกคนพร้อมนอนกันละ พี่ก็ง่วงและหนึ่งวันของพี่ โอ้ยอะไรเหรอกินกินนอนนอน ปิดไฟแล้วพี่ง่วงแล้วพี่นอนก่อนนะทุกคนฝันดีค่ะ